โทสจริต หรือโทสจริต คือหนึ่งในจริตหกหรือนิสัยพื้นฐานของจิตใจตามหลักพุทธศาสนา โดยโทสจริตคือผู้ที่มีพื้นฐานจิตใจเร่าร้อนขี้หงุดหงิดโกรธง่ายไม่พอใจอะไรง่ายๆ ลักษณะของผู้มีโทสจริต ขี้โมโหฉุนเฉียวหงุดหงิดง่าย ใจร้อนไม่ชอบรอไม่อดทน ไม่ชอบให้ใครขัดใจหรือขัดคำพูด มองโลกในแง่ร้ายระแวงไม่ไว้ใจใครง่าย พูดตรงจิกกัดเสียดสีโดยไม่รู้ตัว เหตุแห่งโทสจริต เคยชินกับการตอบสนองแบบต้าน เมื่อเจอสิ่งไม่ถูกใจ ขาดเมตตาสติและปัญญาน้อมใจให้สงบ มีเวรกรรมเก่าที่เคยพยาบาทอาฆาต ตามหลักกรรมในพุทธศาสนา วิธีแก้โทสจริตตามแนวพระพุทธศาสนา หนึ่ง แก้ด้วย เมตตาภาวนา ผู้มีโทสจริตต้องฝึกแผ่เมตตาเป็นประจำ แผ่ให้ตนเองคนที่โกรธและสรรพสัตว์ ทำให้ใจอ่อนโยนเย็นลงไม่แข็งกระด้าง สอง เจริญอานาปานสติ สติที่ลมหายใจ ช่วยให้จิตตั้งมั่นไม่พุ่งตอบสนองตามอารมณ์ ฝึกวันละสิบนาทีจะเห็นผลชัดเจนในหนึ่งสองสัปดาห์ สาม ใช้ขันติ ความอดทน เป็นเกราะ อดทนต่อคำพูดการกระทบใจ ท่องไว้ ขอให้ฉันอดทนได้อย่างพระพุทธเจ้า สี่ พิจารณาความโกรธมีโทษ โกรธแล้วใจร้อนคนอื่นไม่ทุกข์เราต่างหากที่ไม่เอง โทษของโทสะคือเผาจิตให้ร้อนยิ่งคิดยิ่งทุกข์ ห้า อยู่กับสิ่งสงบ ฟังธรรมะบ่อยๆ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับคนใจเย็น สิ่งแวดล้อมช่วยฝึกจิตได้มาก หลวงพ่อพุทธานิโยเคยกล่าวว่า คนโทสจริตนั้นไม่ต้องรีบปราบโทสะให้มันรู้ทันมันเฉยๆ พอมันโกรธก็รู้ว่าโกรธแล้วเดี๋ยวมันดับเอง